สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกี้ก็จะมาเปิดกรุรองเท้า AMINA MUADDI นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3เหมือนหาย เหมือนหาไม่เจออีกคู่หรือสองคู่ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าตอนขนมารวมกันเข้าใจว่าเอามาหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีแถมแมทอีก2คู่นะคะ เรามาเริ่มยังไงกันดี ถ้าพูดถึงแบบประวัติศาสตร์ความเป็นมาของแบรนด์นะคะ ก็คือไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่รู้อะไรเลย <laughs> รู้แค่ว่าเขาฮิตกันนะคะ แล้วก็เห็นดาราเซเลบใส่กันเยอะมาก แล้วเราก็แบบสวยอะใส่ปุ๊บแล้วเขาดูแบบเท้าแบบดูขาสวยอะดูแบบเจ้าหญิงนะคะ เริ่มจากแบบเดียวกันก่อนเนาะ ที่ชอบเลยนะคะ ในสไตล์ที่เป็นแบบหัวแหลม แล้วก็มี เพชรของเขาอยู่ตรงนี้อยู่ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นทรงเดียวกันต่างกันแค่สีแล้วก็ material นะคะ ชอบที่สุดเลยก็คือจะเป็นคู่นี้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรพลาสติก PVC หรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบใส่ซินเดอเรลล่านะคะ ซึ่งก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่กี้ชอบเดี๋ยวไว้เมาให้ฟังคู่นั้นแพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยซื้อรองเท้ามา อันนี้นะคะ ส้นเขาจุดเด่นของแบรนด์อามีนาก็คือส้นเขาจะเป็นแบบเหมือนแก้วไวน์เหรอคว่ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แก้วไวน์ นะคะ แล้วเวลาเดินก็คือจะไม่เหมือนเราเดินส้นเข็มคือเดินจะสบายกว่านะคะ ในบรรดา สี่คู่นี้กี้เคยใส่แค่คู่นี้คู่เดียวนะคะ น่าจะใส่ถ่ายรูป สวยชอบมากค่ะ ส่วนสีอื่นๆนะคะ อย่างสีเขียว นี่ก็จะเป็นแบบซาติน ความรู้สึกส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ๋อ แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของกี้คนเดียวนะคะ เป็นของคุณแม่ด้วย ถ้าเป็นแบบซาตินอย่างเงี้ยจะเป็นของคุณแม่ กี้รู้สึกว่าดูโตเกินไปสำหรับวัยกี้นะ แต่ก็มีแอบเอาของคุณแม่มาใส่ลองบ้าง แต่ใส่จริงจังยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ 3คู่นี้ มีใส่แค่คู่นี้ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก ใส่ทุกครั้งก็ต้องรีบแบบเช็ด เพราะว่าพลาสติกเขาก็ มันก็อารมณ์เหมือนแบบพลาสติกอะเนาะ มันก็เวลาใส่มันก็โดนแบบ มันก็เป็นรอยขีดข่วน เป็นรอยคราบติดอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ทนนะคะ รู้สึกเลยว่าแบบทนดีมาก อันนี้เอาไปทำพื้น เรียบร้อย แทบทุกคู่นะคะ ก่อนจะใส่กี้จะพยายามเอาไปทำพื้น ต่อมามาถึงซีรีส์ที่แบบ น้องที่หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ กี้มีอยู่ด้วยกัน3สีนะคะ มาเริ่มที่น้องใสก่อน ส้นเขาก็จะเหมือนคู่เมื่อกี้เลย ชอบนะคะคู่นี้ ใส่ออกมาแล้วดูแบบขายาวละหง ดูแบบกี้เป็นคนน่องใหญ่ แต่พอใส่ปุ๊บอาจจะรู้สึกขาเรียวขึ้นก็เลยชอบนะคะ ใส่เหมือนแบบใส่รองเท้าแก้วอะคู่นี้ชอบ แล้วก็เหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเป็นสีเขียวนีออน อันนี้ก็จะแบบสายแฟร์นะคะ รู้สึกวันไหนที่อยากแต่งตัวแบบ สีสันจัดจ้านหน่อย น้องคนนี้ก็ น่ารักถือว่าซื้อมาไม่ผิดหวัง แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ น้องสองคนนี้ น้องคนนี้ไม่กัด แต่ว่าน้องเขียวกัด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะกี้เดาว่าวันนั้นกี้ใส่ลุยสนามหญ้า แล้วมีเศษหญ้าเข้าไป แอบเอาออกยากด้วยค่ะ มันจะฝังอยู่ตามแบบตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ถ้าในกล้องเห็นก็คือแบบที่พยายามแงะเท่าที่แงะได้แล้วก็มันก็ยังมีเศษติดอยู่นะคะ อาจจะเป็นกับเศษดินเศษหญ้าเข้าแล้วมันก็เลยถูกับเนื้อก็เลยรู้สึกว่าเขากัดก็ได้นะ เพราะว่าใส่สีใสแล้วไม่กัด แล้วก็อันนี้จะคล้ายกับเหมือนกับเมื่อกี้แหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นพลาสติก PVC หรอ ไม่รู้นั่นแหละ แต่ว่าเป็นเนี่ยค่ะ เป็นหนัง สวยคู่นี้สวย ถ้าให้เลือกในบรรดาสามคู่ที่เหมือนกันนะคะ
เลือกน้อง มันแล้วแต่อะแล้วแต่โอกาสเลือกไม่ได้ แต่คู่นี้ใส่แล้วคุณหนูมาก ถ้าใส่บ่อยที่สุดก็คือคู่นี้ค่ะ นี่ใส่ไป น่าจะสองรอบ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยคือกี้ซื้อในช่วงที่แบบโควิด ก็จะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็จะใส่แบบอยู่แถวแถวบ้าน แล้วก็ในคลินิก เนี่ยค่ะ
ชอบน้องคนนี้คือคุณหนูอะใส่แบบไม่ว่าใส่กับชุดไหนนะเราจะดูคุณหนูขึ้นมาทันทีอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกแบบ รู้สึกน่ารักขึ้นอะเวลาใส่น้องไปต่อเลยดีกว่า คู่นี้เหรอ คู่แบบนี้อะรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะไม่รู้เขาเรียกว่ารุ่นอะไร ใส่แล้วทั้งสองคนเลย น้องคนนี้ใส่ไปงาน แฟชั่นโชว์นะคะ รอบหนึ่ง สวยน้องคนนี้ดูหรู ชอบ แต่ถ้าถามจริงๆนะกี้ชอบน้องม่วงมากกว่า น้องม่วงคนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วางน้องดีๆก่อนเดี๋ยวน้องจะถูกัน น้องม่วงใส่ปุ๊บแล้วแบบคือเห็นมากกว่าค่ะแบบ ถ้าให้เลือกสองสีนี้เลือกสีม่วงนะคะ ไปต่อเลยนะคะ อ๋อ อีกคู่นึงลืมไปในแก๊งที่เขาหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ จะมีอีกคู่นึง คือสี มี
ทั้งหมดมีขาว ใสเขียว ใสเลย แล้วก็คู่นี้
อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีชวาลอฟกี้ อุ้ยเปื้อน คู่นี้เคยใส่ถ่ายรูปครั้งหนึ่งนะคะ คู่นี้ของคุณแม่ สวยมาก สวยนะคะ น้องสวย แต่ใส่ปุ๊บจะรู้สึกแบบดูมีอายุนิดนึง ถ้าให้เลือกซื้อเองก็ไม่ซื้อนะคะ คู่นี้ แล้วก็น้องคนนี้ แบบนี้เพิ่งมีคู่นี้คู่เดียวนะตอนนี้ แล้วก็คิดว่าจะจบละพอแค่นี้นะคะ น้องคนนี้เขาจะแบบสี แล้วแต่มุมอะ บางมุมจะมองเป็นสีส้ม บางมุมมองก็จะเป็นแบบออกเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส้มๆเหลืองๆเหลือบๆแล้วแต่มุมองศาแสงลง สวยมากคู่นี้คือใส่แล้วแบบเท้าสวยมาก ข้างหน้าจะเป็นแบบเนี่ย เป็นเพชรเพชร เป็นชวาลอฟกี้สวย คู่นี้คือสวยอะ ถ้าให้เลือกไม่กี่คู่หนึ่งในนั้นนะคะ ต้องมีคู่นี้เลย ใส่สบาย คู่นี้ใส่สบายรอด
ต่อไปนะคะเราไป อีกคู่หนึ่ง
ใกล้หมดแล้วนะนี่ คู่นี้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ กำมะหยี่เหรอคะ จะเป็นสายคาดข้างหน้า อันนี้ก็ใส่แล้วสวย แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่า ด้วยความที่เขาเป็นกำมะหยี่ พอเราใส่ไป อันนี้ใส่แค่2ครั้งนะคะ พยายามเช็ดแล้วมันก็จะเป็นรอยนิ้วเท้าเลย ส่วนตัวกี้รู้สึกเนี่ยค่ะ แล้วมันก็เนี่ย เขาเรียกอะไรกำมะหยี่หนังกลับหรืออะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นว่าน้องดูเก่าได้ง่ายมาก รู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะ แอบเสียดาย รู้สึกเนี่ยใส่ไป2ทีดูเก่าแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ต่อไปนะคะ ตอนนี้อามีนาก็เท่าที่รวมมาได้ตอนนี้คือหมดแล้วนะคะ ไม่ได้เหรอว่ามีคู่ไหนเหมือนมันมีอีกอะแต่ว่าหาไม่เจอแล้วก็คิดไม่ออกเดี๋ยวต้องกลับไปรื้อๆดูนะคะว่า เอาไปยัดไว้ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดู อ๋อ อามีนา พูดถึงอามีนาเดี๋ยวขอแถมของแถม
พอเราอินรองเท้าเราใช่ไหม เราก็ไปได้สิ่งนี้มา สิ่งนี้นะคะเป็นต่างหู เคยลองแต่ว่ายังไม่เคยใส่จริงเลย อ้าว น้องหายเหรอ เอาไม่หาย
นี่นะคะเป็นต่างหู จะเหมือนกับตรงหน้ารองเท้าเขาเลยแต่จะเล็กกว่านิดนึง แต่ว่ามันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยนะ แต่ว่ากี้คิดว่ามัน กี้เป็นคนหูกลางด้วยอะแล้ว ถ้าใส่ใหญ่กว่านี้กลัวว่ามันจะแบบมันจะเบียดแก้ม
นะคะ น่ารักมาก ลองใส่แล้วก็หนัก คิดว่าใส่ทั้งวันไม่น่าไหว แต่ว่าใส่ถ่ายรูป น่าจะสวย น่าจะสวยนะ คิดเอาเอง
อามีนาก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแถมเป็นแมทแมท2คู่ เพราะว่ามีแค่2คู่แล้ว ถ้าจะแยกคลิปก็ ไม่รู้จะพูดอะไร สวยมาก อันนี้ก็อีกคู่ที่นะคะที่แบบ รู้สึกเลยว่าใส่ปุ๊บอะเจ้าหญิงอะเหมือนใส่ซินเดอเรลล่าเลยอะ แต่อารมณ์จะรู้สึกว่าเราเด็กกว่าแบบใสๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ซินเดอเรลล่าของจิมมี่ชูนั้นเขาจะแบบ ดูโตอะดูเหมือนต้องเลือกงานนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรพลาสติกหรือ PVC ไม่รู้นะคะ สิ่งนี้ ใส่ไปปุ๊บแบบจะเห็นเท้าเราคือสวยองศาขาสวยเลย แล้วก็มีไอเนี้ยค่ะคล้องรอบๆ พูดถึงความสวยให้เต็ม ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพความคุ้มค่านะคะ กี้รู้สึกว่ามันแพงเกินราคาไปเมื่อเทียบกับคุณภาพ เพราะว่ากี้ใส่ไปครั้งเดียวนะคะ แต่ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า ตรงนี้ค่ะ มันจะมีหลุด นี่ไง เห็นไหมคะ ครั้งเดียวนะคะ เราก็ไม่ได้มั่นใจไม่ได้ชนอะไรเลย เพราะเดินระวังมาก แต่เป็นกับน้องเขา พอใส่ปุ๊บพันกันใช่ไหมคะ พันข้อเท้าเรา แล้วน้องเขาก็แบบถูกันเองอะค่ะ พอซ้อนกันแล้วน้องเขาก็ถูกันเอง ก็หลุดค่ะ หลุดเลย ไม่ได้ชนอะไรเลย แล้วหลุดแบบ มีความเยินเดี๋ยวเอาให้ดูอีกคู่นึงหลุดมากกว่านี้
ก็เลยรู้สึกว่าด้วยราคาขนาดนี้แล้วแบบ ความทนคือไม่ทนถ้าเทียบกับ AMINA ทนกว่านะคะ แต่ด้วยความสวยเขาก็ต้องยอมนะคะ แต่จะใส่อะไรก็กลายเป็นว่าเราไม่กล้าหยิบเขามาใส่เล่นเท่าไหร่เพราะว่า กลัวจะเป็นรอย
น้องสีชมพูนี่ก็ใส่ไปครั้งหนึ่ง หลุดค่ะ หลุดยิ่งกว่า เห็นไหมคะ ตามแนว น่าจะเป็นอย่างข้างนี้ก็ตรงเนี้ยค่ะ เห็นชัดเลย น้องถูกันเองนะคะ
อีกข้างหนึ่งหลุดมากกว่า
จากที่สอบถามคนที่ใช้เหมือนกันก็เป็นกันหมดเลยนะคะ บ่นเหมือนกันเลยว่าน้องหลุดง่าย ไม่ได้เป็นแค่ของเรา แต่ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความสวยแล้วก็ ยอมนะคะ แต่ถามว่า ซื้ออีกไหมนะคะ ก็คิดว่าพอแค่นี้นะคะ จบยังไงดีล่ะ ต้องเลือกคู่ที่ชอบที่สุดอย่างนี้ไหม ถ้าให้กี้เลือกนะคะ กี้จะเลือกคู่นี้ คิดว่าใส่แล้วแบบคุณหนูชอบ คู่ใสนี้ชอบ
สามคู่นี้รู้สึกมีอายุไปไม่เลือก
ส่วนน้องใสกับน้องเขียวอ่ะ ก็แอบเลือกยากนะคะ อาจจะเลือกน้องเขียวเพราะดูแฟร์กว่า ดูแบบสายแฟร์กว่า แต่จริงๆน้องนี้ก็ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเลือกไม่ถูก ข้ามไป น้องส้มคนนี้เลือกค่ะ สีแบบ จี๊ดมาก รองเท้าสีนี้ต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนน้องสองคนนี้ที่เหมือนกัน เลือกน้องม่วง ส่วน matte สองคู่นี้ ถ้าให้เลือกจริงๆใช่ไหมคะ
เลือกใส่ ข้างละสีได้ไหมคะ เลือกไม่ได้จริงๆ โอเคค่ะ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าใครอยากให้กี้ทำเปิดกุอะไรก็ฝากช่วยกันคอมเมนต์แนะนำมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดกุให้ดูค่ะ